สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ กลับมาตามคำเรียกร้องนะครับผมสำหรับตัว Pinelli R เจ็ดแปดศูนย์ ตอนนี้ก็เข้าสต็อกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ให้กับลูกค้าที่จองก่อนใน Facebook หรือว่าใน ไลน์ ก่อนนะครับผมก็ไหนๆมาแล้วเรายังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลย วันนี้เราจะมารีวิวตัว Pinelli R เจ็ดแปดศูนย์ อลูมิเนียมที่มาพร้อมกับตัวเกียร์ Tiagra ยี่สิบ speed ครับ จะเป็นยังไงคอยติดตามชมครับ ครับผมแรงฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับกระแสของรถจักรยาน Pinelli นะครับผมใครๆก็ชอบหลายๆคนก็ตามหากันนะ อาร์ เจ็ดแปดศูนย์ ตัวนี้ก็ ปีหนึ่งเข้ามาครั้งถึงสองครั้งแค่นั้นนะครับผมก็อันนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แทบจะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแน่นอนครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วสองรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัว Pinelli R เจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า ยี่สิบสอง speed นะครับผมแล้วก็ตัวน้องสุดตัว Pinelli R เจ็ดแปดศูนย์ Caris ที่มี สิบหก speed ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัว หนึ่งศูนย์ห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แต่ตอนนั้นเป็นของปีที่แล้วนะครับผมตอนนี้ขออัปเดตสถานการณ์นิดนึงสถานการณ์ก็คือตัว Caris ไม่มีของแล้วนะครับผมไม่ได้เข้ามาด้วยตอนนี้จะมีตัว หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ตัว Tiagra ที่เข้ามาในรอบนี้ราคาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับตัว หนึ่งศูนย์ห้า ราคาจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเพิ่มมา หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับแต่ก็ยังถือสถิติว่าเป็นรถที่คุ้มที่สุดในตอนนี้อยู่ดีแล้วก็ตัว Tiagra นะครับผมตัวนี้ผมจะรีวิวเป็นครั้งแรกก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทถือว่าคุ้มที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับผมได้รถดีไม่ใช่เป็นรถมือใหม่นะถือว่าเป็นรถ ที่ปั่นจริงจังซีเรียสขึ้นมาแล้วอีกนิดนึงนะครับผมแต่ราคาชิวๆจิบๆมากเลยนะครับผมกับตัว อาร์ เจ็ดแปดศูนย์ ตัวนี้ ทรงมันนะครับผมก็เป็นทรง Aero นะครับค่อนข้างดุเดือดสวยงามนะครับผมอลูมิเนียมคุณภาพออกแบบดีไซน์ดีแล้วก็ตะเกียบเป็นคาร์บอนยังไม่พอชุดเกียร์ที่ได้มาเป็นชุดเกียร์ญี่ปุ่นเป็นชิมาโน่แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ Palm Bicycle เลยว่าคันนี้จะได้อะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันที่ยางเลยครับ ยางตัวนี้ก็จะได้มาเป็นเคนด้านะครับผมจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม จะมีลายลิดน้ำนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับการเริ่มต้นแบบนี้ ต่อมาคือชุดล้อครับ ชุดล้อตัวนี้ก็อย่างที่เคยเห็นในรุ่นพี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า ก็ตาม หรือว่าตัว Pinelli แซด เก้า ที่เป็นท็อปสุดๆ เป็นคาร์บอนนะครับผมราคาประมาณ สามหมื่น ก็ได้ล้อชุดนี้ไปเหมือนกัน แปลว่าล้อชุดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับผมเป็นของ Force เป็นอลูมิเนียมสูง สี่สิบ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นดุมแบริ่งแล้วค่อนข้างลื่นเลยเดี๋ยวผมจะหมุนเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงของมันก็คล้ายๆกับตัว Pinelli แซด เก้า ลื่นไหลมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับ ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ได้ไปเป็น Tiagra สิบคูณสองนะครับผมก็คือ ยี่สิบ speed ก็จะเป็นรหัสซีรีส์ใหม่หรือว่าซีรีส์ปัจจุบันที่มีอัปเดตล่าสุดนะครับผมก็คือซีรีส์ อาร์ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็ถือว่าโฉมล่าสุดปัจจุบันแล้วไม่มีสายอะไรออกมาเกะกะนะครับก็หลายคนบอกว่ามันเป็น สิบ speed เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันนะตัว สิบ speed ข้อดีของมันก็คือของแต่งและอะไหล่มันประหยัดลงมาเยอะมากนะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างโซ่เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวโซ่ของตัว หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยถ้าคุณเริ่มซื้อนะมันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าตัว Tiagra นะครับจะราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมถึงอะไหล่ต่างๆก็เช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นสเตอร์ที่สามารถแต่งได้เต็มที่ราคาหลักร้อยนะครับผมมีเยอะแยะเลยตัวสเตอร์ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดเป็นชิ้นๆไปนะคุณจะได้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมสามชิ้นที่สำคัญที่สุดครับแน่นอนก็คือตัว shifter สับจานตีนผี หัวหน้านะครับผมออกคำสั่งลูกน้องรับคำสั่งสามชิ้นนี้ต้องสำคัญที่สุดจะได้ไปเป็นตัว Shimano Tiagra สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมทั้งสามชิ้นเลยแล้วก็ตัว จานหน้านะครับผมตัวจานหน้าตัวนี้จะได้เป็นของ ProWell เป็นกระโหลกกวง จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ ขาจานยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวเนี่ยจะเป็น ที่แตกต่างชัดเจนกับตัวรุ่นพี่อย่างของตัว หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผมหลายคนถามว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า จานน่ะคล้ายๆกันนะครับผมยี่ห้อเดียวกัน ProWell เหมือนกันแต่ว่าตัว หนึ่งศูนย์ห้า จะได้เป็นอีกรุ่นหนึ่งจะชื่อว่า เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับผมหน้าตามันจะ หล่อกว่าอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าคุณภาพแล้วก็การใช้งานก็พอๆกับตัว ProWell ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาคือสับจานครับสับจานก็จะเป็นของตัว Tiagra เรียบร้อยนะครับผม สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ตัวตีนผีก็จะได้เป็นของ Shimano Tiagra สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันขาค่อนข้างใช้ได้นะครับผมตัวเนี่ยไม่ค่อยมีขาสั้นหรือขายาวให้เลือกนะครับผมมันจะมีขนาดอยู่ประมาณเนี้ยของตัว Tiagra นะครับผมซึ่งมันสามารถแต่งได้ ค่อนข้างใหญ่เลย โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนตีนผีนะครับผมสามารถใส่ได้ สิบเอ็ด สามสิบสี่ เนี่ยใส่ได้แน่นอนฟันธงนะครับ แต่ว่า สิบเอ็ด สามสิบหก ต้องรอรุ้นกันอีกทีว่าสามารถใส่ได้หรือเปล่า แต่ผมว่ามันยาวขนาดนี้อาจจะมีการปรับแต่งเล็กน้อย สามารถแต่งขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะครับ คาสเซ็ตที่ได้มาตัวเนี้ยตัวสเตอร์ตัวเนี้ยที่ได้มาก็จะมีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับผมจากสัญชัยมาพร้อมกับโซ่ที่เป็นของ วาย บี เอ็น สิบ Speed นะครับผมด้านก้ามเบรกนะด้านก้ามเบรกตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวรุ่นพี่ของทุกตัวนะครับผมก้ามเบรกก็เหมือนกันก้ามเบรกตัวนี้ก็จะเป็นของ โอ อี เอ็ม ที่ Pinelli ทำเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะดำๆแบบนี้นะครับผมถ้าคุณติดตามผมคุณก็จะรู้จักนิสัยผมนะครับผมอะไรดีผมก็บอกอะไรไม่ดีผมก็บอกนะครับผมสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยถ้าคุณปั่นแบบว่าทางเรียบธรรมดานะครับผมไม่ได้ใช้งานแบบ ลงเขาอะไรหนักๆอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก้ามเบรกตัวเนี้ยถือว่าเป็นก้ามเบรกที่ใช้ได้เริ่มต้นที่ดีแล้วกันแต่ว่าถ้าคุณอยากเพิ่ม performance ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมคุณชอบเที่ยวเขาคุณชอบใช้เบรกเยอะนะครับผมต้องการเบรกฉุกเฉินได้ผมแนะนำให้เปลี่ยนก้ามเบรกให้เป็น dual pivot นะครับผมหรือว่าจะมีหมุดจุดหมุนเนี่ยอยู่สองอันมันจะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับผมการเบรกตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้เบรกสบายขึ้นก็แนะนำเปลี่ยนก็ถือว่าเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผม Tiagra ก็ระดับพันกว่าบาท หนึ่งศูนย์ห้าก็ระดับ สองพัน กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่า ไม่แพงสำหรับชิ้นนี้นะครับ ต่อมาคือด้านตัวเฟรมครับด้านตัวเฟรมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นพี่นะครับหนึ่งศูนย์ห้า Caris Tiagra เป็นเฟรมเดียวกันหมดนะครับผมเป็นเฟรม Aero อลูมิเนียม Super Light อลูมิเนียมนะครับผมที่เขาเขียนไว้แต่ข้อดีของมันก็คือมันสวยนะครับผมดูจากภายนอกออกมาเนี่ยเหมือนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ไหมเพราะว่ามันลบรอยเชื่อมให้หมดแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้ก็ลบรอยเชื่อมนะครับผมตรงคอก็จะเป็นถ้วยใหญ่นะข้างบนใหญ่ข้างล่างใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัว ทรงหลักอานนะครับผมตรงนี้ลบรอยเชื่อมหมดแล้วแล้วก็หลักอานที่ขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะแบบหยดน้ำนะครับผม Aerodynamic แบบนี้นะครับผมด้าน seat stay ก็ทำมาบึกบึนเพิ่มความ stiff ให้กับรถคันนี้นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับมันต้องซ่อนสายอยู่แล้วเนาะทุกอย่างเข้ามาตรงคอแล้วก็ค่อยไปออกด้านหลังอีกทีนะครับผมก็ถือว่าสวยคลาสสิกในรถจักรยานเสือหมอบที่เป็น Aero Bike แบบนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยการลดแรงสั่นที่อยู่บนถนนเนี่ยก่อนที่จะถึงข้อมือแล้วก็ตัวเรานะครับผมมันต้องลดการสั่นพวกเนี้ย ด้วยตะเกียบที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้ที่ได้ไปเป็นตะเกียบคาร์บอนไฟเบอร์ให้คุณแล้วนะครับผมสวยมากโชว์ลายคาร์บอนตรงนี้ด้วยนะครับผม Pinelli ตรงนี้ คุ้มมากๆนะครับผมผมว่ารถคันนี้แค่เฟรมเฉยๆก็กินขาดแล้วนะครับผมหลายคนยังชื่นชอบและก็ยังหลงรักอลูมิเนียมอยู่ตัวนี้ก็ถือว่าได้มาคุ้มสุดๆเลยต่อมาคือด้าน control นะครับผมด้าน control ตัวนี้ก็จะมี แหวนรองคอนะครับผม spacer ตรงนี้ สาม ชั้น สิบ มิลนะครับผมเท่ากับ สามสิบ มิลตรงนี้นะครับผมถ้าใครเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน หรือว่าอนาคตถ้าคุณอยากจะตัดในอนาคตก็ไม่มีปัญหานะครับ ด้านคอแฮนด์ด้าน stem ตัวนี้ก็จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผมเป็นอลูมิเนียมจาก Pinelli แล้วก็แฮนด์จะมีลักษณะแบนนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซ่อนสายก็สายจะอยู่ด้านนอกอยู่นะครับก็จับสบายดีเหมือนกันจะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับผม ต่อมาสูงสุดก็คือแน่นอนครับผมตัวเบาะตัวเบาะตัวนี้ก็คือตัวเดียวกับตัวรุ่นพี่ Pinelli แซด เก้า นั่นแหละก็คือของ Pinelli เลยนะครับผมลักษณะการนั่งก็จะค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะครับผมมีร่องตรงกลาง แล้วก็มีร่องตรงด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะครับผมข้อดีก็คือมันจะมีแบบตัวกันล้มอยู่ตรงนี้ให้นิดนึงนะครับผมส่วนมากถ้าล้มอย่างแรกคืออะไร เบาะจะฉีกใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะมีตัวกันเบาะฉีกให้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเบาะตัวนี้ให้มาไม่ได้ขี้เหร่เลยก็จบกันไปกับการรีวิวครับผมเป็นยังไงบ้างครับตัว Pinelli r780 ซีรีส์นี้คุ้มที่สุดแน่นอนอยู่แล้วครับผมท้าเทียบทุกแบรนด์ในตลาดประเทศไทยตอนนี้ก็ได้นะครับผมไม่มีแบรนด์ไหนที่ให้คุณได้ขนาดนี้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตัว r780 แน่นอนครับสีคลาสสิกของเขาก็จะมีแค่สองสีนะครับผมก็คือสีดำเขาเรียกว่าดำล้วนแบบนี้นะครับผมแต่จริงๆดำแล้วก็มันจะสลับกับตัวสีเทานะครับผมแล้วก็จะมีดำแดงจะมี แถบสีแดงเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมโชว์ความดุของเฟรมก็สินค้ายังพอมีนะครับผมตัว หนึ่งศูนย์ห้า ไม่ต้องพูดถึงแล้วตัว หนึ่งศูนย์ห้า หมดไปแล้วนะครับผมยอดจองเร็วมากๆเลยแล้วก็ได้มาน้อยด้วยตัว Tiagra ตัวนี้ยังพอมีนะครับผมสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามไลน์เลยนะครับผม at sign นะครับผม palmbike P A L M B I K E นะครับผมต่อกันเลยเป็นตัวเล็กนะครับก็สามารถติดต่อได้ง่ายในนั้นนะครับผมหรือว่าใน Facebook ก็ได้โอเคและคำถามสุดท้ายนะครับผมว่า น้ำหนักมันเท่าไหร่ก่อนแรกเลยก่อนที่ผมจะชั่งนะครับผมอันนี้คือ complete ที่ออกมาจากรถแกะกล่องออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมแน่นอนครับเขาจะแถมบันไดให้ ครับ รถ ในราคาไม่แพงมากนะครับผมเริ่มต้นกลางๆเนี่ยเขาจะแถมบันไดให้แต่ส่วนมากนะครับผมรถระดับ high-end เนี่ย ราคาเป็นแสนๆเนี่ยเขาไม่แถมบันไดให้นะครับผมรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาเอาไปใช้แป๊บเดียว หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับผมพอเขาชินเรียบร้อยแล้วเขาก็จะโยนทิ้งไปแล้วก็ไปใส่บันได clipless นะครับผมหรือว่าบ้านเราเรียกบันไดคลีตโอเคเราไปชั่งน้ำหนักกัน ชั่งจริงนะครับ Pinelli r780 ไซส์ สี่สิบหก นะครับเดิมๆออกกล่องไม่รวมบันได น้ำหนักที่ชั่งออกมาก็คือ สิบโลสามสิบห้า นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้กับรถจักรยานเสือหมอบอลูมิเนียมในราคา range ประมาณนี้นะครับผมแอบกระซิบนิดนึง เปลี่ยนล้อ เบาๆนะครับหายไปหนึ่งกิโล <laughs> โอเคครับลากันไปก่อนครับขอฝากตัว Pinelli r780 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมตัว Tiagra ชุดเกียร์ถือว่าใช้ได้แล้วก็คุ้มค่ากับราคามากครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ